สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ SONG3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ SONG3672 ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่องนี้มา ก็อตซิลล่าปะทะคอง สำหรับหนังเรื่อง Godzilla ปะทะคองนี้นะครับ มีเข้าฉายเมื่อวันที่ 25 เดือนมีนาคม ปี 2021 นะครับ เป็นหนังประเภทแอคชั่นไซไฟ thriller นะครับ ความยาวหนัง 1 ชั่วโมง 53 นาที สำหรับผู้กำกับนะครับ ก็คืออาดัมวิงการ์ด นักแสดงนะครับอเล็กซานเดอร์สกากาดแล้วก็จูเลียนเดนิสัน แล้วก็มิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ สำหรับเรื่องย่อนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พูดถึง คิงคองครับคองในตำนานนะครับ คองที่มาจาก Skull Island นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ต่อสู้นะครับ ก็คือก็อดซิลล่าครับ สองยักษ์ใหญ่เนี่ยมาปะทะกันมันจะเกิดอะไรขึ้นโปรดไปติดตามกันในทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับความรู้สึกหลังดูกับหนังเรื่องนี้นะ ผมจะบอกว่าเอาจริงๆนะหนังเรื่องนี้ทำได้สุดมากเลยนะครับ สุดในที่นี้ก็คือว่าเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าก็อดซิลล่าเนี่ย เขาเรียกว่ามีมายาวนานมากแล้วนะครับ เริ่มจากหนังญี่ปุ่น แล้วก็มีพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งยุคหลังๆเนี่ยเป็นก็อดซิลล่าที่เรียกว่าฝรั่งมาทำถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปนะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ยังยืนมาได้นานมาก และก็คิงคองเช่นกันคิงคองเนี่ย เริ่มจาก สัตว์ประหลาดที่แบบ สเกลก็แบบ สัตว์ประหลาดทั่วไปที่มีขนาดใหญ่ เป็นคิงคองที่ฉลาด แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ของมนุษย์ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่เมื่อคิงคองถูกสเกลให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยแหละ อันเนี้ยหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์มาก คือตอนแรกเนี่ย ผมดู King Kong and Skull Island เมื่อปี 2017 มา ตอนนั้นผมจะดูแล้วรู้สึกว่า หนังเนี่ยมันค่อนข้างไม่ค่อยปูอะไรเลยอ่ะ มันแค่ให้เราเห็นภาพแล้วก็ฉากที่ตระการตา แต่ปรากฏว่า เมื่อมาเป็น King Kong ในเวอร์ชันนี้ครับ คองกับก็อดซิลล่าเนี่ย ลักษณะการดำเนินหนังเนี่ยเหมือนตอนนั้นเดะเลย เหมือนเมื่อปี2ชั่นเวอร์ชันปี 2017 ครับ แต่สิ่งที่มันทดแทนทุกอย่างได้หมดเลยนะ ก็คือ งานภาพครับ งานภาพแล้วก็ตัวการตัดต่อเรื่องราวที่ค่อนข้าง กระชับฉับไวมาก มากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่มีเวลามาอ้อยอิงอ้อยอิงเลยครับ บทพูดก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ภาคนี้มันดีตรงที่เรารู้สึกว่า มันดึงเราให้ ไปจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ของ คิงคองของคองนะครับ แล้วก็ของ ก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้ได้แบบดีมากๆนะครับ แล้วสู้กันหลายช็อตด้วยนะ ไม่ได้สู้กันแบบ แค่ช่วง2ช่วงแล้วจบเรื่องนะ ไม่ใช่นะครับ แล้วนอกจากนี้ทิศทางของหนัง จากช็อตที่มีการสู้ต่อสู้กันในช็อตแรกๆนะครับ มันนำไปสู่ช็อตที่2ครับ ช็อตที่3 แล้วก็ช็อตที่4 เรียกว่าว้าวอ่ะ คือว้าวแบบโอ้โห เรานั่งดูแบบตะลึงเลย ช่วงชั่วโมงแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่มันไม่ได้ปูเรื่องเนี่ย ผมจะตามไม่ค่อยทัน จะมีความรู้สึกง่วงๆอยู่นิดนึงด้วย แต่ว่าพอประมาณเข้าชั่วโมงแรกครับ ประมาณนาทีที่50ไปเนี่ย ผมเริ่มตาสว่างเลยครับ เพราะว่าอะไร ฉากต่อสู้มันเจ๋งจริงนะครับ งาน CG งานกราฟิกเนียนมากนะครับ ทั้งตัวคิงคองเอง แล้วก็ทั้งตัวก็อดซิลล่าเอง สำหรับตัวละครนะ จะบอกว่าทั้งคองและก็อดซิลล่าเนี่ย จริงๆเนี่ย ฝีมือเรียกว่าไม่ได้ด้อยกันเลยนะ แต่ดูเหมือนเนี่ยก็อดซิลล่าจะได้เปรียบกว่า แต่ก็อดซิลล่าตัวนี้ครับ ผมมีความรู้สึกเขาเหมือนคนน่ะ แววตาเขาอะ จริงๆ เพื่อนๆอยากรู้ว่าเหมือนขนาดไหนไปดูกันในทุกโรงภาพยนตร์นะ แล้วก็ไปดูกันตอนจบว่าสุดท้ายเนี่ยคองจะทำยังไงเมื่อปะทะกับก็อดซิลล่านะครับ สำหรับเรื่องนี้ผมอยากให้แนะนำให้ไปดูนะว่าเป็นหนังปี 2021 ที่ มันโอเคมากๆอ่ะ มัน perfect มากๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาชมกัน เพื่อนๆช่วยบอกผมทีนะครับว่าก็อดซิลล่าเนี่ยเคยช่วยโลกตอนไหน ใครตอบได้ช่วยโพสต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ SONG3672 สำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ